ว่ายน้ำเป็นกับว่ายน้ำได้อะมันต่างกันนะทุกคน เราไม่รู้นะ มารู้ตอนที่เรียนว่ายน้ำนั่นแหละ ตอนสมัยแบบ ตอนสมัยเรียนอะพอครูอาจารย์อะบอกว่า อ่ะลองว่ายน้ำมาหาอาจารย์นะ พากันว่ายหลายคนเลยตอนนั้นอะคือเด็กนักเรียนอะเยอะ ว่ายไปว่ายมาถึงรู้ว่าตัวเองอ๋อว่ายได้เฉยๆไม่จมแต่ไม่ได้ว่ายเป็นแบบ เป็นหมายในที่เนี้ยหมายถึงว่าเป็นแบบว่ายเป็นท่า มีทักษะในการว่ายท่ากรรเชียงฟรีสไตล์ กบผีเสื้ออะไรเงี้ยอันนี้เราไม่มีทักษะเลย เราไม่ได้ว่ายเก่งเราว่ายเป็นเฉยๆคำว่าว่ายเป็นหมายถึงว่าสามารถเอาตัวรอดในน้ำได้โดยคือลอยตัวบนน้ำได้ เอาตัวเองรอดได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง หมายถึงว่า ว่ายได้ ว่ายเป็น แต่ไม่ใช่ว่ายเก่ง ยังไงวะ คือว่ายได้อะ ลอยน้ำลอยตัวในน้ำได้อะ ก็คิดว่าตัวเองว่ายเป็น หรือว่ายเก่งไม่ใช่เลย พอได้เรียนว่ายน้ำถึงรู้ว่าอ๋อเราแค่ลอยตัวบนน้ำได้แล้วก็ว่ายแบบ เขาเรียกอะไรอะ ว่ายแบบ บ้าๆบอๆได้ <laughs> แต่เพราะว่าเป็นท่าเป็นทางเนี่ยยาก นั่นแหละพอเราได้เรียนว่ายน้ำถึงรู้พอรู้แล้วเนี้ยก็ ว่ายรู้มีทักษะและที่ยากรู้สึกว่ายากที่สุดอะไรรู้ไหมดำน้ำคือการดำน้ำลงที่ไปที่พื้นสระโคตรยากเลยไอเราก็ดูว่าเอ้ยคนเรามันก็จมน้ำง่ายอยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะยากแต่สำหรับเราคือมันยากมากๆก็ ต้องฝึกถึงได้ พอได้เสร็จโอ้สบายเลยลอยตัวก็ได้ดำน้ำก็ได้แต่เวลาตกใจมากๆอ่ะ สติไม่มีคนเรามันอยู่ที่สตินะพอสติไม่มีก็จมน้ำได้เหมือนกันนะไม่ได้แปลว่าคนว่ายน้ำเป็นจะไม่จมน้ำนะคะ คนว่ายน้ำเป็นหรือว่ายน้ำเก่งๆถ้าตกใจมากๆหรือขาดสติก็จมน้ำได้เหมือนกันนะคะ นะจริง คือ เวลาเราตกใจมากๆอ่ะบางทีไม่มีสติที่จะพยุงตัวเอง มันก็สามารถจมน้ำได้เหมือนกันค่ะ